แล้วก็วันนี้มีเหตุการณ์เด็กตายปริศนา3 เดือนคือมุมนึงเนี่ยเรื่องนี้ต้องฟังสองข้างเพราะประเด็นคือแม่เด็กเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาก็
ค่ะ
ใช้คำว่าไงดีไม่ได้มีเงินไปจ่ายการดูแลเด็กแล้วปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยศูนย์รับเลี้ยงเด็กโทรมาแจ้งบอกว่าลูกคุณอยู่โรงพยาบาลแล้วตายแล้วนะเขาก็งงสิว่าลูกเขาตายได้ยังไงคุณผู้ชมครับน้องคนนี้ชื่อว่าเด็กชายอภิธรรมใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
อายุแค่3เดือนคือภาพนี้ทางด้านพ่อเด็กก็คือคุณอภิเษกมาร้องเรียนทางด้านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐทางสายไหมต้องรอดถามว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรคือเรื่องนี้มันแปลกตรงนี้ฮะเพราะเห็นบอกว่าตอนที่เอาน้องอภิธรรมเนี่ยไปส่งรับเลี้ยงเด็กเนี่ยค่าจ้างวันละ400แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวน่าจะจ่ายไป10วันแล้วขอพักการจ่ายและครอบครัวบอกว่าสถานรับเลี้ยงเด็กโทรมาขู่บอกถ้าไม่จ่ายนะเดี๋ยวจะโพสต์ประจานจนกระทั่ง10ตุลาลูกเขาป่วยครับเขาก็เลยเอาลูกเขาเนี่ยกลับมาดูแลทางสถานรับเลี้ยงเด็กก็ยังโทรถามว่าเมื่อไหร่จะจ่ายเงิน10ตุลานะรับลูกกลับพอ12ตุลาเอาลูกส่งกลับไปเลี้ยงอีก เงินยังจ่ายไม่ครบ
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมครับมันเกิดเหตุการณ์ก็คือพอส่งลูกกลับไปรอบ2ครั้งนี้16ตุลาตอนบ่าย3ครบกำหนดที่จะต้องจ่ายเงินก็ยังไม่ได้จ่ายให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กพี่เลี้ยงก็เลยบอกคุณ16ตุลาแล้วทำไมยังไม่จ่ายมารับลูกคุณกลับบ้านไปเลย หลังจากนั้นรุ่งขึ้น17ตุลาพี่เลี้ยงโทรมาบอกว่าน้องตายแล้วอยู่โรงพยาบาล พ่อก็งงสิฮะว่าเกิดอะไรขึ้น โดยพ่อกำลังสงสัยว่าเรื่องราวทั้งหมด ลูกตัวเองเนี่ยอาจจะโดนทำอะไรหรือไม่เพราะเนื่องจากว่าลูกเองเนี่ย เห็นบอกว่าป่วยด้วยถูกไหมเมย์
คือวันที่ 16 ตุลาคมค่ะก็บอกว่าไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะแต่ที่คุณพ่อสงสัยคือ 16 ตุลาคมก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยทำไมสถานรับเลี้ยงเด็กถึงไม่แจ้งว่าน้องไม่สบายหรือมีอาการผิดปกติรวมถึงหลังจากเกิดเหตุสถานรับเลี้ยงเด็กก็ไม่รับผิดชอบไม่เข้ามาร่วมงานศพคุณพ่อก็เลยสงสัยเป็นอย่างมากเลยอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตว่าจริงๆเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
ซึ่งทางพี่เลี้ยงเนี่ยอ้างว่าก่อนจะส่งน้องไปโรงพยาบาลเนี่ยนะแล้วโทรมาบอกพ่อคือ17ใช่ไหมเมย์เขาบอกว่าพาไปปลุกน้องตอนเช้าน้องไม่ตื่น
ใช่ ใช่
นั่นแหละคือทำให้น้องตายแต่ผลชันสูตรออกมาก็คือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน อันนี้ก็น่าสนใจมันเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวขอฟังเสียงคุณพ่อก่อนแล้วเราไปสถานที่รับเลี้ยงเด็กด้วยครับ
คือเขาไม่รู้ว่าผมมาเป็นพ่อเด็กเขาคือเขาไม่รู้ว่าผมมาเป็นพ่อเด็กเขานั่งอยู่ฝั่งตรงนู้นเขาคุยกับเพื่อนเขาเพื่อนเหมือนเพื่อนเขาถามว่าเอ้ามาทำไมตรงนี้ เนี่ยนะมาคดีอะไรนะเอามาห้องสืบสวนเนี่ยโทรหาพ่อแม่เด็กให้มารับเด็กแล้วไม่ยอมมารับ เขาพูดประมาณเนี้ย
ผมขอถามขยายความหน่อยที่เราบอกว่า
ครับผมเอาสั้นๆเลยล่าสุดเราไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เราไปเจอแม่เจ้าของรับเลี้ยงเด็กเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นคุณแม่เองเนี่ยชื่อว่าแม่แดงใช่ไหมแม่แดงเนี่ยบอกว่าเขาพาเข้าไปดูในสถานที่ทีมงานเปลี่ยนภาพเร็วนิดนึงนะฮะ
แม่แดง
เปิดเต็มจอเลยครับเปิดเต็มจอครับ จุดด้านในเป็นอะไรยังไงบ้างเขาบอกว่าที่นี่เป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้หวังให้มีเงินหรือมีกำไรอะไรส่วนใหญ่เลี้ยงดูลูกหลานตัวเองและพาเด็กคนอื่นๆเนี่ยมาเลี้ยงเอาไว้ซึ่งก็ไม่ได้เปิดเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กเต็มรูปแบบแต่ก็มีการขออนุญาตส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ทราบเพราะว่าลูกสาวเขาเป็นคนดูแลถูกไหมฮะเมย์เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่นี่จะเลี้ยงเด็กโตแต่เด็กเล็กก็จะอยู่ในการดูแลตลอดไม่มีการทำร้ายกันที่สำคัญที่สุดส่วนใหญ่รักเด็กเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานไม่มีการทำร้ายอย่างแน่นอนฟังเสียงทางด้านของแดงแม่เจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กนะฮะ
ค่ะ
แม่ก็อยู่ในครัว
อยู่ในครัว
ค่ะ ล้างชงล้างชามหุงข้าว
ครับ แล้วน้องตอนนั้นน้องอยู่ตรงนอนอยู่ตรงไหนทำไมถึงแบบมีอาการแบบนั้นนะ
นอนตรงนี้ค่ะ
เหรอมีร้องไห้อะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีร้องตอนตี 5เขาร้อง
ตีห้า
ได้ยินเสียงอยู่
แล้วแม่มาดูตอนนั้นน้องผิดปกติอะไรไหมครับ
ก็นึกว่าเขาหิวนมไง
อืมครับ
สุดเด็กอยู่กับใครเป็นคนสุดท้าย
เห็นคุณแม่แดงนะคะบอกว่าตอนนั้นคนที่ดูแลเป็นเขยค่ะที่เข้ามาดูแลและจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนจะพาเด็กไปโรงพยาบาลนะคะอันนี้หลังจากเกิดเรื่องแต่ในคืนนั้นเนี่ยคนที่ดูแลเด็กเป็นตัวสุดท้ายคนสุดท้ายแม่แดงบอกว่าพาน้องอภิธรรมเข้านอนก็ปกติน้องมีเสียงร้องไห้ตามปกติเอานมให้ป้อนให้น้องกินก็ยังคิดว่าตอนนั้นน้องคงจะหิวก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติว่าเด็กจะช็อกหรือเกิดอาการหยุดหายใจแต่อย่างใดจนกระทั่งเกิดเรื่องเขยก็เข้ามาดูแลจัดการ
อ้าว แสดงว่าเขยอยู่กับน้องเป็นคนสุดท้ายแต่คุณแม่แดงก็เข้าไปป้อนนม
ค่ะ ใช่ค่ะ